สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใน time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใน description นะคะ กดนาทีได้เลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ต้องมีการชี้แจงก่อนเริ่มคลิปเป็นประจำนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมค่ะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันทำนายภาพรวมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดได้เลยนะคะ เรียกว่า playback speed นะคะ หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นกดขึ้นได้เลยนะคะ หรืออยากปรับให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลย แต่ถ้าต้องการที่จะฟังแบบ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed นะ ก็ฟังต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Generosity Concentration Eight of Cups Four of Wands The Empress ขณะนี้กิ่งฟ้าอัดในช่วงที่ฝนกำลังตกหนักพอสมควรเลยนะ อาจจะมีเสียงฟ้าร้องหรือเสียงฝนเข้ามาในไมค์อยู่บ้างนะ แต่พยายามโฟกัสที่เสียงของกิ่งฟ้าแล้วกันนะคะ Five of Cups Nine of Wands The Devil Temperance Nine of Cups Seven of Wands Page of Cups Nine of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Chariot พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นอันดับแรกนะคะ คือกิ่งฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีการเดินออกจากอะไรบางอย่าง ที่รู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับเรา หรือว่ามันมีเหตุที่เราต้องจากมาจากที่หนึ่งเพื่อไปอีกที่หนึ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีการเดินทางก็ได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเป็นการหลุดพ้นหรือออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่หรือสิ่งที่มันไม่ดีนะคะแล้วเดินหน้าต่อกับสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราในตอนนี้มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนประหนึ่งได้อัปเดตอัปเกรดเวอร์ชันของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเดือนของการที่จะมีคนคอยหนุนดวงคุณคอยสนับสนุนคุณแต่ในเวลาเดียวกันคุณเองอาจจะมีการไปช่วยเหลือหรือสนับสนุนผู้อื่นหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย มีเหตุที่เราอยากจะไปปฏิบัติธรรมหรือทำบุญมากขึ้นก็ได้นะคะแต่ต้องบอกตรงๆว่าถ้าสมมติคุณมีการทำบุญกุศลหรือมีการ ทำสมาธิหรือเป็นการสวดมนต์หรือการกระทำความดีในรูปแบบต่างๆจะบอกว่าสิ่งดีๆพลังงานดีๆจะคอยหนุนดวงหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีหมดละค่ะแต่ถ้าเรายิ่งปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยหนุนนำคุณให้คุณพบเจอสิ่งดีๆนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของการ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะ ไปอยู่ในงานมงคลหรือมีงานมงคลเองหรือว่ามีข่าวดี มีการเฉลิมฉลองกับอะไรบางอย่างนะคะหรือได้รับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้ภาคภูมิใจหรือสิ่งที่เหมาะสมกับเราเข้ามานั่นเองนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนว่าอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมเรียกว่าเอาตรงๆคือชาวราศีมังกรอย่ากระทำความชั่ว <laughs> สิ่งที่มันเป็นการกระทำความชั่วหรือผิดศีลธรรมมันจะเข้าหาตัวเราเองไวแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีอะค่ะสิ่งดีๆก็จะเข้าหาตัวเราเองค่อนข้างไวด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันอาจจะมีเรื่องที่เราต้องจัดการหรือบอกว่าแบบมีความปวดหัวหรือเครียดในบางเรื่องแต่สุดท้ายกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่กับเรานานหรอกค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะจะบอกว่าให้แบบดวงเราราบรื่นราบเรียบโอ้ดีทุกประการทุกอย่างมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราที่เราเองอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นอย่างใจบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้อง ได้รับบททดสอบบทเรียนหรือว่าเราต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้อะค่ะฉะนั้นเลยบอกว่าอาจจะเจอบางเรื่องที่มันเป็นเหมือนประหนึ่งว่ามันไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะหรือมันอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยที่เราเองต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้แต่คุณผ่านพ้นได้แน่นอนกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอนะคะหรือว่าต้องระมัดระวังในเรื่องการพูดการเจรจาการสื่อสารเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องการสื่อสารหรือว่ามันอาจจะมีการมีปัญหากับคนหมู่มากนะคะบางทีบางครั้งมันอาจถ้ามองในแง่ที่ดีมันอาจจะแปลว่ามีการหาจุดตรงกลางให้เจอเหมือนการประชุม การพูดไกล่เกลี่ยต่างๆก็เป็นได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าเรากระทำในสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวสิ่งดีๆพลังงานดีๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ Three of Wands Ace of Pentacles Ace of Cups Four of Cups The Wheel of Fortune ดีมากค่ะ เรื่องการงานของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะแปลว่า มีงานที่ต้องรับผิดชอบหรือหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้ บางท่านอาจจะมีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน บางท่านอาจจะมีการออกจากงานเดิมไปทำงานใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม คือไพ่มันขึ้นการเจริญเติบโต การเจริญก้าวหน้า หรือบางคนอาจจะมีการเหมือนประหนึ่งอัปเกรดอัปเดตเงินเดือนมากยิ่งขึ้น หรือว่าหน้าที่ของคุณอาจจะสำคัญมากยิ่งขึ้น หรือว่าเรียกว่าโดนทาบทาม หรือโดนดึงตัวไปทำงานเป็นได้หมดเลยนะคะ แต่มันอาจจะมี choice เรื่องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่า ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีการขยับขยาย มีการปรับปรุงแก้ไขต่างๆ เรื่อง marketing เรื่องผู้คนต่างๆ ก็ได้ หรือว่าการวางแผนต่างๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่บางท่านอาจจะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการตัดสินใจการเลือกหรือการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะคะแต่ถ้าในกรณีอย่างที่กิ่งฟ้าย้อนไปพูดคำเดิมตอนที่กิ่งฟ้าทำนายในช่วงแรก ถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งที่ผิดนะคะ ต้องควรพึงระวังเอาไว้ว่าวิบากกรรมหรือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันจะย้อนเข้ากลับมาหาตัวเรา แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ไพ่ก็จะบอกได้เหมือนกันว่าโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาเป็นของคุณ แต่บางคนบอกว่าอาจจะทำงานเดิมๆทำงานที่เดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันท้าทายความสามารถเราเข้ามา หรือเราอาจจะได้แสดงศักยภาพ แสดงฝีมือมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ คุณจะมองเห็นช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆ โดยเฉพาะจริงๆจะเป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลือซะเป็นส่วนใหญ่ แต่มันไม่เสมอไปต้องเป็นผู้หญิงนะ สามารถเป็นผู้ชายได้ หรือ LGBTQ ได้หมดเลย แต่จริงๆแนวโน้มอะค่ะ คือไพ่มันขึ้นว่านารีจะอุปถัมภ์ดี หรือว่าช่วงนี้ต้องการกำลังใจจากใคร ให้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ หรือคนที่มีพระคุณที่เป็นผู้หญิง จะช่วยเหลือหรืออวยพรอวยชัยให้เราพบเจอสิ่งดีๆก็เป็นได้นะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะแปลว่าโดนดึงตัวไปทำงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ แต่มันมีเรื่องต้องตัดสินใจ ฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณ แต่คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ และไพ่ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัย ฉะนั้นเรื่องการทำงานเดือนนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณเอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็คุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง หรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่ามีหนทางในการทำสิ่งต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นทวีคูณ แต่ถ้าคุณกำลังพบเจอปัญหาใดๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปตาม step ในตามกาลเวลาของมัน หรือว่าการแก้ไขในเนื้องานของมันนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะ โอเค ฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกมองหางานใหม่ๆอยู่ มีโอกาสได้งานสูงมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เสียงฟ้าร้องดังมาก ไม่แน่ใจเข้าไปในไมค์ไหม แต่เสียงดังมากตอนนี้นะคะ ฝนตกหนักสุดๆโอเค เรามาดูเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะ เป็นยังไงบ้าง The Magician นะคะThree of Pentacles แล้วก็ King of Swords ดีนะคะ ดีมากๆ แต่แค่ว่าต้องเพียรพยายามเยอะนิดนึงเท่านั้นเอง แต่บางคนอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็ค่อนข้างดีมาก ดีทั้งสองทางเลยทั้งงานและก็เรียนของคุณเอาตัวรอดได้ทั้งสองทาง หรือมีคนช่วยเหลือ แล้วก็ไพ่ขึ้นแบบ The Magician ส่วนมากคือฉลาด ความจำดีหรือว่าเรียนรู้ได้ไว หรือเข้าใจอะไรต่างๆได้ไวมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือการทำงานดีมาก เรียนได้เลยช่วงนี้ เพราะว่าบางท่านอาจจะต้องเสียเงินไปกับพวกหนังสือค่าเล่าเรียน หรือว่าการเรียนการศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ หรือต่อปริญญาต่างๆในช่วงนี้อาจจะแปลว่า มีการทำงานโปรเจกต์หรือ thesis ต่างๆอะไรพวกนี้ช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่าต้องทำงานหนักนิดนึง เพราะว่าไพ่ขึ้น King of Swords ส่วนมากงานหนัก หรือว่าแบบ ต้องทำงานกลุ่มเยอะ หรือบางคนอาจจะแปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็คือมั่นคงคือรอดดีค่ะ เรื่องการเรียนการศึกษาดวงขึ้นมากมากๆเลยนะคะเรามาดูต่อในเรื่องของการเงินค่ะ Two of Wands นะคะ Five of Swords Nine of Pentacles Six of Pentacles Queen of Swords Ten of Cups การเงินน่ะมันมีคำเตือนหนึ่งอย่างที่มันขึ้นมาจริงๆขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่พลังงานมันเหมือนมันย้ำแต่กิ่งฟ้าไม่ได้พูดเพราะว่าอยากมาเปิดให้แบบชัดเจนแล้วมันก็ขึ้นแบบนั้นจริงๆ คือช่วงเนี้ยอย่างที่กิ่งฟ้าบอกว่าถ้าคุณจะทำบุญอะไรต่างๆดีนะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดเสมอในทุกๆคลิปไม่ใช่แค่คลิปนี้ก็คือ เราต้องทำบุญโดยที่เราไม่เดือดร้อน ถ้าเราจะช่วยเหลือใครต้องช่วยเหลือโดยที่ไม่เบียดเบียนหรือเดือดร้อนตัวเราเอง กิ่งฟ้าบอกเสมอเป็นคนดีเป็นได้ แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่เดือดร้อน เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเรา ถ้าใครจะมาขอให้เราเซ็นค้ำประกันหยิบยืมตังค์หรือมาขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ยถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธนะ เพราะว่า 1 มีโอกาสที่จะไม่ได้คืน เหมือนทำบุญเลยให้แล้วให้เลยนะคะ 2 มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ จากการหยิบยืมตังค์หรือกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆ ต้องระวัง ถ้าในกรณีตัวเราไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่น เราต้องคืนด้วยนะจ๊ะทำสัญญาให้มันถูกต้องด้วยนะจ๊ะ ไม่เช่นนั้นวิบากกรรมเข้าหาตัวคุณเอง แต่ถ้าเราเป็นกรณีที่เรากำลังจะโดนหยิบยืมตังค์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมกับการให้ใครมาหยิบยืมตังค์หรือมาเบียดเบียนเรา เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเดือดร้อนโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเรามองในเรื่องการเงินต่างๆ เรื่องอื่นเนี่ยจะบอกว่าช่วงนี้การเงินของคุณน่ะถือว่าเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันอาจจะมีเหตุต้องเสียตังค์ออกไปอยู่บ้าง อาจจะเสียตังค์ไปกับ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดบางคนอาจจะเสียตังค์ไปกับงานสีดำหรือเรื่องสุขภาพของเราหรือว่าผู้อื่นนะคะ หรืออาจจะเสียไปกับบางคนเนาะกายภาพบำบัดหรือว่าแบบสุขภาพเราอะประมาณเนี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆมันอาจจะเป็นปัจจัยอื่นที่เราอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องการซ่อมแซมนู่นซ่อมแซมนี่ก็เป็นได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเงินของคุณน่ะถือว่า คุณอาจจะได้แรง support มาจากครอบครัวหรือตัวเราเอง หรืออาจจะได้มรดกตกทอด หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเงินของคุณมันมาจากความสามารถอยู่แล้ว ฉะนั้นเงินมันอาจจะออกไปพอสมควรเลย แต่เงินก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ คุณก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าในกรณีบางคนเงินเดือนมัน fix มันแปลว่าอะไร มันอาจจะมีเหตุต้องใช้ตังค์เยอะ ฉะนั้น ในเดือนกรกฎาคมคุณเองต้องบริหารเงินให้ดี ไม่ใช่ว่าดูดวงแล้วอุ้ยเครียดจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้แน่นอนเลย no ถ้าดูดวงแล้วเครียดอย่าดูดวงนะคะ เราดูดวงเพื่อเป็นมนุษย์เหนือดวง เราดูดวงเพื่อให้ระวังว่าอ๋ออาจจะต้องใช้จ่ายเงินเก่งแน่ๆเลย ฉะนั้นบริหารเงินให้เป็น เขียนเอาไว้เลยวางแผนให้มันดีเท่านั้นเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าก็เชื่อหนึ่งอย่างว่า ถ้าเราเพียรพยายามจะบอกว่าอันนี้อาจจะวงเล็บนิดนึง ถ้าใครที่โสดนะคะแล้วแบบโฟกัสเรื่องเงินมากๆโฟกัสในเรื่องการหาตังค์มากๆ หรือการทำมาหากินมากๆ ช่วงนี้เงินเข้ามาสะพัดคนที่โสดแล้วอาจจะรวยกว่าปกตินะคะ แต่บางคนบอกว่ามีคู่แต่ฉันก็เต็มที่กับงานนะอ่ะก็เอาไปเลยค่ะเต็มๆเงินในช่วงนี้เข้ามาดีนะคะ แต่มันจะบอกว่าไม่มีเหตุเสียตังค์ไปไม่ได้มันจะมีเหตุบางอย่างที่ต้องเสียตังค์ออกไปบ้างนะคะ ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเอาเงินไปทำบุญ บางส่วนก็ดี แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อน 5 บาท 10 บาทก็ได้คือการทำบุญทำได้หมดเลยแล้วแต่เราที่เราอยากทำแต่ที่กิ่งฟ้าค่อยดูช่วงต้นท้ายคลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าทำบุญกับอะไรแล้วดีในเดือนนี้ของคุณนะประมาณนี้นะคะ ถัดไป สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทนะคะอู้ The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ แต่ Three of Swords ขึ้นมาด้วย Knight of Swords โอเคThe Fool ต้องบอกแบบนี้นะ ถ้าสำหรับคนโสดสนิทเลยเนี่ย ถ้าเราต้องการความรักที่คุยขำๆคุยเล่นๆ ไม่ได้ผูกมัดมีเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราต้องการความรักที่แบบคบกันนานๆเป็นหนึ่งเนื้อคู่คู่บุญคู่บารมี ตอนเนี้ย อาจจะยังไม่ได้มาในรูปแบบแบบนั้นนะคะ อาจจะรอลุ้นเดือนอื่นไปก่อนนะคะ แต่เดือนนี้มันอาจจะมีคนเข้ามาถ้าตัวเราเองไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง หรือเอาตัวเองออกจากบ้านบ้าง หรือว่าคุยกับผู้คนหลากหลายคน มันมีเข้ามาค่ะ แต่ไพ่มันขึ้นว่ายังเป็นความรักที่ผ่านมาผ่านไป หรือว่าเป็นความรักที่คุยขำๆคุยเล่นๆหรือว่า มันไม่ได้มีการลงลึกถึงคำว่า deep talk หรือ detail มากในเรื่องความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าไพ่มันยังขึ้นยังควบม้าออกไปอยู่นะคะ หรือตัวเราเองอาจจะลึกๆแล้วแบบว่ายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นที่จะมีใคร มันอาจจะเป็นฝ่ายที่เขาเข้ามาหรือฝ่ายเราหรือทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ฉะนั้นช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะโสดแล้วรวย ไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไปก่อนนะคะแล้วไปลุ้นเดือนอื่น ไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะ เอาความเป็นจริงด้วยนะ แต่ถามว่ามันก็มีคนเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจโยนะคะ หรืออาจจะแบบมีคนอยากจะมาคุยกับเราหรือให้ความสนใจเราอยู่นะจ๊ะแต่มันอาจจะถ้าสมมติจะเจอความรักที่จริงใจจริง ๆ มันอาจจะต้องแบบว่า ต้อง เจอกันด้วยความ เขาเรียกว่าเจอกันด้วยความที่มีแบบ mutual friend หมายถึงว่าอะไร มีพ่อสื่อแม่สื่อเป็นคนที่ไว้ใจได้ หรือผ่านจากคนที่เราไว้ใจได้เข้ามาอันนั้นมีโอกาสได้คุยสานสัมพันธ์ต่อไปยืดยาวนะคะ ถ้าเป็นกรณีเคสแบบนี้นะโอเคถัดไปสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะไพ่ยังคงจริงๆไพ่ขึ้นว่าถ้าคุยกันมานานมากระยะเวลาหนึ่งแล้วก็คุยกันถ้าพูดเลยคือ deep talk คุยกันแบบ หลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันบ่อยๆคุยกันเป็นประจำไม่ได้แบบหายไปจากกันแล้วก็มาคุยกันใหม่หายแล้วก็คุยไม่ถ้าเราคุยกันเป็นประจำกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้เป็นแฟนกันสูงมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สูงถึงขั้นมีความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้า เดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายไปอะไรเงี้ยคือกิ่งฟ้ามองว่ามันก็จะยังไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆแต่ไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่บางท่านจะชัดเจนกับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นคือได้แฟนนั่นแหละมีโอกาสสูงมากๆเอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แฟนหรือชัดเจนอ่ะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงมากในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีง้องอนทะเลาะกันเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าสมมติคุณทั้งสองคนอ่ะมี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันกิ่งฟ้ามองว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นแต่ถ้าแบบว่าความสัมพันธ์ของคุณแบบว่าไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ค่อยดูแลกันและกันไม่ค่อยใส่ใจ กันและกันหรือว่า toxic ใส่กันมากๆมีความหึงหวงกิ่งฟ้าขอพูดตรงๆนะไม่ได้อยากให้คุณมีปัญหาหรือขั้นเลิกลาแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วก็ไม่มีความห่วงใยให้กันเนี่ยมีโอกาสสูงค่ะที่จะมีการห่างจากความสัมพันธ์หรือเลิกรากันสูงมากๆนะคะบอกไว้เลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าถ้าสมมุติว่ามีคนใดคนหนึงไม่จริงใจกับความสัมพันธ์มีคนใดคนหนึงหรือทั้งสองฝ่ายมัน toxic ใส่กันมากๆมันไปจากกันแน่นอนเพราะว่าจริงๆไพ่มันขึ้นเตือนความจืดชืดในความสัมพันธ์แต่ถ้ามองในแง่ดีบางคนบอกว่าก็จริงใจด้วยกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นเหมือนเส้นตรงคือถ้ามองในแง่ดีคือมันเส้นตรงคือมันไม่ได้มีความหวือหวาอะไรแต่มันอาจจะขาดความหวานไปนิดนึงสำหรับบางคู่แต่ถ้าบางคู่มันมีความ toxic กันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วระวังเดือนนี้ให้ดีเพราะว่ามันเหมือนมีการหลุดพ้นจริงๆไพ่มันขึ้นตั้งแต่ต้นที่กิ่งฟ้าบอกว่าการเดินออกจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่มันสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ก็ได้นะคะแต่ถ้าโดยเฉพาะใครที่แบบว่าโอ้มีเชิงชู้สาวเข้ามาเกี่ยวโอ้จบไม่สวยแน่นอนต้องระวังตรงจุดนี้นะอันนี้เป็นไพ่ให้คำเตือนนะถ้าเรารักกันดีไม่ต้องห่วงคำทำนายตรงนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานเราเป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานช่วงนี้อาจจะมีการไปโฟกัสที่บุตรลูกหรือบริวารหรือโฟกัสในเรื่องการงานหรือการเขาเรียกว่าการสร้างอนาคตด้วยกันซะมากกว่าถือว่าโอเคไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้าง ไพ่เขาขึ้นเตือนมากๆในเดือนนี้ไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลพวกเขาเรียกว่าโรคตามฤดูกาลอย่างเช่นแบบตอนนี้สมมติ ฝนตกบางทีมันอาจจะเป็นแบบว่าตากฝนเป็นหวัดง่ายนะคะระวังเรื่องปวดหัวปวดศีรษะหรือว่าการที่แบบบางทีคิดเยอะอะค่ะคิดเยอะคิดมากนะคะอาการเกี่ยวกับเรื่องใจของเราจิตใจของเรานะคะแล้วก็ระวังเรื่องปวดคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งนะคะอยู่บนความไม่ประมาทอย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุได้จากการที่แบบบางทีเราประมาทนะคะอันนี้คือเตือนไว้เลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นบางทีมันอาจจะมีการเจ็บตัวอยู่บ้างในเดือนนี้แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าต้องไปทำศัลยกรรมไปเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่บางคนอาจจะบอกทำฟัน แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ทำปัจจัยเหล่านี้เลยจริงๆกิ่งฟ้าอยากให้คุณไปทำบุญนะเดี๋ยวกิ่งฟ้าบอกเรื่องการทำบุญให้อันดับแรกการทำบุญอย่าลืมทำกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็น พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามี2มุมนะคะนี่บอกเสมอเข้าใจนะคะฉะนั้นทุกอย่างทำเท่าที่เราไหวใครดีกับเราให้ดีกลับแค่นั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีแล้วก็ทำบุญเพื่อแก้เคล็ดในเรื่องพวกสุขภาพหรือเรื่องแบบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยหนึ่งไปบริจาคเลือดซะถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์วัดพระบาทน้ำพุโรงพยาบาลสงฆ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆค่ะที่เป็นแบบอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ต่างๆก็ได้ทำให้หมดได้เลยนะคะอะไรก็ได้เลือกเลยนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะแล้วก็หมั่นสวดมนต์บททั่วไปหญิงฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก30จบได้ 9-30 จบนั่งสมาธินะคะอย่างน้อยวันละ 1-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรใครทำคนนั้นได้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยากอะยิ่งกว่าก็คือการนั่งสมาธินะคะคนอาจจะไม่ค่อยได้ทำการทำบุญน่ะมันทำง่ายเพราะว่ามีเงินก็ทำนะคะ5 บาท 10 บาทก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้เปรียบเปยเนาะแต่นั่งสมาธิเป็นอะไรที่ยากมากๆถ้าคุณทำได้ จะดีต่อตัวคุณจริงๆอันนี้คือก็ขออนุโมทนาบุญใครที่แบบนั่งสมาธิหรือสวดมนต์หรือว่าทำบุญกุศลต่างๆกิ่งฟ้าก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้ทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆอะไรที่ เป็นคำเตือนก็ให้เรามาระวังไม่ต้องไปกลัวแค่เป็นมนุษย์เหนือดวงดูเอาเป็นแนวทางแต่ถ้าอะไรที่ดีไม่ต้องไปหลงระเริงเก็บเป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนกันสำหรับใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังกิ่งฟ้าทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วสามารถ ไปคลิกลิงก์ด้านล่างกิ่งฟ้าจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะสำหรับ12 ราศีเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคุณนะคะเป็น12 ราศีที่เป็นดวงครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะเป็นคลิปที่เห็นหน้ากิ่งฟ้านะก็สามารถไปดูกันได้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ